รักสยาม อยู่แถวตรง เย็นที่ลาพระพุทธบาท พระคุณพระรักษา ดวงพระเจ้าเป็นที่ เออ <laughs> เบิ่งหลานข่อยไปยืนตรงอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> ฝนตกฝนตก โอ้ มื้อนี้บ่ทันได้ออกจากโรงเรียนซ้ำฝนตกพี่น้องหมู่บ้านยังว่าได้ไปฮอดคลองสวนอยู่ฝนตก อืม อ๋อ ไหนพี่จะไปไหนไม่เอาลูกเราไม่เอา เราจะไปไหน
เนี่ย
อ๋อ
ตกใจเนี่ย
ขยับเหรอคะ
ค่ะใช้รถเข้า
อ๋อ
แต่ค่ะผู้ปกครองรถ
<laughs>
เด็กมารับเนี่ย
ค่ะ
นี่ไงผู้ปกครองขยับเข้ามาข้างในได้เลย บางทีมารับเปียก
อู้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 
เปียกที่รถแต่เข้ามาข้างในได้ เอ๊ะขอบคุณมาก
ปล่อยคุณครูโยกตกพี่น้อง อืม
เนี่ยบอกไม่
โอ้ยยังไม่เปิดค่ะไม่เอาไม่เอาพี่จะทำยังไม่เอาไปไหนเราจะไม่ไปไหนค่ะ โอ้ยหลานข่อยเสียวโฮม
จะไป
แม่ยังไม่มาแม่ยังไม่มา
แต่หนูอยาก
แม่ยังไม่มา โอ้ยตกแห้งพร้อมพี่น้องเลย ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เอาไอ้น้องแม่กับว่าท่านไหนลงมาจากตึกคุณอยู่ติดฝนอีกแล้ว น้องแม่อยู่ตึกพูนพี่น้อง อยู่ตึกนี่ อืม ส่วนน้องอยู่ตึกข้างนี้ อืม ส่วนผู้น้องอยู่ตึก อยู่คนละฝั่งเลย อยู่คนละฝั่งสนามกีฬาพี่น้อง อืม โอ้ยฝนตก ตกยางแห้งเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ไปไสอยู่มื้อนี้มืดตึ๊บมาตั้งแต่บัดออกจากออกจากบ้าน
นักเรียนที่กลับรถตู้นะคะ ขอนักเรียนลงฝั่งด้านสหกรณ์นะคะ นักเรียนที่กลับรถตู้นะคะ ขอนักเรียนลงฝั่งด้านสหกรณ์นะคะ เนื่องจากด้านล่างฝนสาดนะคะ ขอนักเรียนลงฝั่งสหกรณ์เท่านั้นนะคะ
พี่เมย์อย่าเอ้ยอย่าออกไปลูกอย่าออกไปพี่เปีย มา
Yeah.
อืม
Yeah.
อืมอืม
Yeah.
ครับครับ
Yeah. ขอนี่
อืม
ย่า
โอ้ยเนาะ เราไม่ได้ออกไปไหนลูก